เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda Jazz ครับ ใส่ปิ๊งเลยสีสันเงาฉ่ำ จดปี 07 เครื่องดีเดิมๆนิ่งๆนิ่มๆครับความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลได้สบายด้วยน้ำไม่ดันควันไม่ไหล เกียร์ออโต้7สปีดเปลี่ยนดีเปลี่ยนนิ่มนวลโดยรวมแล้วก็เครื่องเกียร์ดีครับช่วงล่างนิ่มเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังตัวถังสวยบอดี้สวย สีสันก็สวยครับสมบูรณ์พร้อมใช้ในราคาเพียง 69,900 บาท ไปขับกันหล่อๆได้เลยครับ ภายในสมบูรณ์ไม่ขาดไม่ชำรุด มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลย พิกัดดูรถอยู่ในเมืองโคราชครับ 69,900 บาทขายเงินสดอย่างเดียวครับลดได้นิดหน่อยพอเป็นค่าน้ำมันกันไป บอดี้ดีครับหน้าเดิมหลังเดิมรอยพับรอยอักอยู่ครบไม่มีชนหนัก ภาษี67ครับก็ไปต่อได้ปกติ คันหน้าเดิมบาง ห้องเครื่องสะอาดสวยเครื่อง i-dsi เล่มชุดโอนครบ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ